สวัสดีครับพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วย
สวัสดีใช่ค่ะ ใช่ค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ
นะฮะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นแบบกันเองกันเองชิลๆนะคะกับการแถลงข่าวคอนเสิร์ตซุปตา On Stage ค่ะเพราะฉะนั้น
ฮะ ซุปตา ถูกต้อง
แหมทั้งทีนะคะ เราจัดทั้งทีจะจัดธรรมดาไม่ได้
ไม่ธรรมดาแน่นอนนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าโพลีพลัสเนี่ยนะฮะห่างหายจากการจัดคอนเสิร์ตไปเนี่ยประมาณเกือบ10 ปี
ใช่ ถ้าย้อนกลับไปในสมาคมชมดาว 008 ตอนนั้น
อ่า
พี่หนุ่มแหม่มได้เล่นนะคะ ถ้าย้อนมานี่ก็ประมาณ 9 ปีเกือบ 10 ปีแล้ว
แล้วครั้งนี้ได้ขึ้นไหมฮะ
ไอ้เราเป็นซุปตาพิธีกร
นี่ไง
ไม่ไปไม่ได้
ร้องเพลงไหมฮะ
แหมขอแบบ musical เลยได้ไหม
ได้ได้ได้
งานนี้ The ซุปตาของเรานะคะ ซุปตา
ฮะ
On Stage ของเรา
ซุปตา On Stage
เพราะฉะนั้นต้องจัดใหญ่จัดเต็มค่ะ
ถูกต้องเรียกว่ามากันแบบว่าสุดยอดทั้งนั้นเลยแต่ละคนซุปตาทั้งนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะเราจะคัดรู้สึกจะคัดมาจาก7เรื่องสุดยอด
ละครดังๆของโพลีพลัสทั้งหมดนะคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเรารวบรวมกันเป็น
ฮะ
7 เรื่อง เพราะฉะนั้นทั้งหมด 7 เรื่องเนี่ยทั้งซุปตาดารานักร้อง เรียกว่า
มาหมด
เอาแบบเด่นๆของเราเลยมากันหมดในคอนเสิร์ตนี้
เราจะอยู่ข้างคุณหนูตลอดเวลาใช่ไหม
แจ๋วจะดูแลคุณหนูของให้ดีที่สุดเลย
อย่าหวังว่าฉันจะร่วมมือกับเธอ
นายก็อย่าหวังว่าจะดื้อกับฉันได้
เธอจะยุ่งกับชีวิตฉันไปถึงไหน
จำไว้อีเหม่งจอมโหด
เห็นอะไรบนพระจันทร์
ผมเห็นเป็นเสือ
ลูกสองคนต้องคอยดูแลปกป้องกันและกัน เหมือนกับเขี้ยวเสือคู่นี้ต้องอยู่คู่กัน
ในสนามรบไม่มีคำว่าพี่น้อง ตายเป็นตาย
น้ำหวานต้องการเป็นนางเอกที่แสนดี
อย่าค่ะ อย่าค่ะ คุณพาด เลิกเล่นละครได้แล้วนะน้ำกรดฉันก็จะรอวันที่แกร่วงลงมาจากฟ้า
ฉันนี่แหละ ดาวค้างฟ้าดวงต่อไป
ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นดาราดังได้ ก็เอาสิ
ตัวประกอบอย่างฉันน่ะ มันเกิดมาเพื่อฆ่าดาราดังอย่างคุณ
ขอเรียนเชิญพบกับคุณนิดอรพันธ์ครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ประกบข้างนู้นลูกประกบข้างนู้นนี
ข้างนู้นนะฮะข้างนี้นะครับ
่
สวัสดีครับ
นี่เห็นไหมอ่ะมาเล่ามาแม่งานของเรา
เชิญครับแม่งานฮะ
ทำไมมันเป็นซุปตา On Stage คะ
ก็คือจริงๆแล้วคิดถึงแฟนๆนะคะหนูแหม่มคงจำได้นานๆทีโพลีพลัสจะจัดงานเมื่อ
แล้วเว้นต้องนานเนี่ย
8 ปีที่แล้วเราจัดชมดาว 008 ใช่ไหมคะเรา
008 ค่ะ
ฮะ
ก็จะได้เจอแฟนๆเราจริงๆนะคะที่
ครับ
Impact แล้วมาคราวนี้เราก็เว้นไปประมาณ8 ปี
8-9 ปีใช่
8-9 ปี
อืม
ค่ะ
ทีนี้มาช่วงหลังๆเนี่ย โพลีพลัส ทำละครนะคะแฟนๆค่อนข้างจะชอบกันมากแล้ว
ครับ
ใช่
ก็ เพลงละครแต่ละเรื่องก็ได้รับความนิยมก็ฮอตฮิตติดหูเพราะฉะนั้นก็เลย
ฮะ ถูกต้อง ฮะ
คิดว่าเราลองจัด
ครับ
คอนเสิร์ตนี้ดูนะคะ
ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้ว
ใช่ค่ะแล้วพอดี
คัดมาทั้งหมดกี่เรื่องฮะพี่นิด
7 เรื่อง
7 เรื่อง
ค่ะ
เพื่อฉลอง 17 ปีโพลีพลัสด้วย
อื
พอดีบังเอิญปีนี้
ม
17 ปีโพลีพลัส
ฮะรูปแบบจะเป็นยังไงครับ
รูปแบบก็คงจะเป็นกันเองรับรองว่าคงไม่ใช่คอนเสิร์ตที่เครียดอะไรเพราะว่าเราเน้น
อ่าฮะ
คนที่มาก็กันเองหมด
ฮะ
นะคะก็คือไม่ว่าจะซุปตา
ครับ
ดารา
อืม
ซุปตานักร้อง
ฮะ
อือหือ
ซุปตาขาฮาคือทุกคนเนี่ยทำงานกับเรามาหมดแล้วก็เกี่ยวข้องกับละครทั้ง7เรื่องแน่ๆ
อ
เพราะฉะนั้นทุกคนจะขึ้นกันไปอยู่ในวัน
ื ม
กันเองค่ะ
ที่ 8 ตุลาคมนะคะ
8 ตุลาคม
ฮะ
ที่ Impact
ต้องบอกว่าที่ Impact มีรอบเดียวด้วย
รอบเดียวค่ะ
Impact Arena
มีรอบเดียว
ค่ะ
นะฮะเวลา 1 ทุ่มตรง
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ในวันนั้นเนี่ยมีคู่เด็ดคู่หนึ่งที่จะเป็นไฮไลท์ของเราด้วย
วันนี้เราเชิญมาด้วย
เชิญมาด้วยเชิญมาด้วย
ได้เห็นวันนี้เลยจ้ะ
เราเชิญมาด้วยเขาจะมา confirm ว่าเขาจะเป็นแฟนกันจริงหรือเปล่า
เฮ้ย confirm ว่าคอนเสิร์ตวันนั้นเขาไปจริงๆ
เขามา confirm ว่าคอนเสิร์ตวันนั้นเขาขึ้นจริงๆนะฮะพบกับคู่แรกเลยวันนี้หวานแหววมากนะฮะ
เออ ค่ะ นั่นคือ
คุณเป้อารักษ์และคุณแพนเค้กครับ
เย้เย้เย้
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทั้งสองคนเลย
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
เอา confirm มาจะเอาไง
ก็เดี๋ยวมีเล่นแน่นอนครับผมในงาน
เล่น
เล่นอะไรฮะขอชัดเจนนะฮะเล่น
ซุปตา
อะไรฮะ
On Stage ครับผม มีเล่นดนตรีแน่นอนครับผม
ครับ ครับผมครับผม
เออเออ แล้วทำอะไรกันบ้างไปขึ้นไปเป็นคู่ไหมคะ
อันนั้นคือ
อุบไว้ก่อนได้ไหมคะ
เบื่อมากเลยอะไปคอนเสิร์ตไหนนะมีแต่อุบทุกทีเลยแล้วเซ็งเอาแบบไม่อุบได้ไหมอะ
อุบอีกแล้ว
ไปเจอกันบนเวทีดีกว่า
เอาโชว์สักนิดหนึ่งได้ไหมไหนๆก็มาแล้วขอสักนิดหนึ่ง
อะไรนะคะ
เออ
สื่อมวลชนก็อยู่ผู้ใหญ่ก็อยู่
เอามากีตาร์ มาเลยมาเลยเจ๋งเออ
นี่ไงครับมาเลยครับ
ยกมาเลย
มา
กีตาร์กีตาร์
ยกมาเลยไม่รอ
นี่
ฮะ
รอว่าโอเค
คำตอบรับ
ไม่รอคำตอบมา
ไหม
เราบังคับเราบังคับ
เลย
รอไม่ได้รอไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะเชิญฮะ
เป็นเพลง
เป้ก็เลือกเอาแล้วกันว่าเป้จะเอากีตาร์หรือเสียงพูดอ่ะ
เป็นเพลงประกอบละครเรื่องเธอกับเขาและเราของเรา
เพราะมากๆเลย
ยัง
นี่เขินๆอยู่ไม่ได้ซ้อมนะฮะ
เอามา
ใจ มันรักเธอคนเดียว แม้ร่างกายฉันเอง ตอนนี้จะอยู่กับเขา จิตใจ มีเสียงเตือนเบาๆว่าเรื่องราวรักของเรามันผิด แต่ฉันยอมไม่เป็นไร
เราเคยรู้จักกันมาก่อนไหม
คุณคือเหตุผลเดียวที่ทำให้ผมยังอยากมีชีวิตอยู่ คุณแป้งล่ำคือผู้หญิงของฉัน
แต่หัวใจฉันอยู่กับเธอ
มีคู่หวานขั้นเทพแล้ว มีหล่อขั้นเทพมาอีก
ว้ายตายแล้วพูดแบบนี้กิน
วันนี้มีหล่อขั้นเทพ นครนะฮะนคร
บ้าเหรอ
คอมชวนชื่น
เชิญเลยละร้านข้างหน้าก็ได้
อันนั้นเหยินขั้นเทพเหยินขั้นเทพนะฮะ
หล่อขั้นเทพคือ
เอาหล่อขั้นเทพมาก่อนโดมปกรณ์ลำฮะ
น้องโดมค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
นี่คือความจริงหรือความฝัน
แม่มณี
ไม่ต้องเป็นแม่มณี
โอ้ยสุดหล่อ
หล่อไหมหล่อไหม
วันนั้นโดมไปด้วยนะคะโดมไปด้วยมาคนเดียวเหรอต้องมีคู่นะเขามีคู่
คุณต้องขึ้นคู่กับนางเอกละครคุณคือ
ใช่พลอยใช่ครับ แต่วันนี้พลอยติดละครติดคิวมาไม่ได้ ใช่ครับแต่จริงๆมาครับวันจริงมา
แต่คุณโดมขึ้นไปร้องเพลง
วันนั้นขึ้นคู่
แน่นอนแน่นอน
อ่ะไม่บอกอีกมาอีกแล้วอุบอีกแล้ว
อุ๊บไว้ก่อน
แล้วยังไงอย่างนี้ก็มันก็หมดอรรถรสสิฮะวันนี้คุณโดมมาคนเดียวไม่มีคู่มา
วันนั้นวันที่ 8 ถ้าอยากเจอเป็นคู่ก็ต้องไปวันที่ 8 ตุลาค่ะ
วันนี้คือจะร้องโชว์สักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ฮะ เอาเพลงอะไรดีไม่ว่าจะนานเท่าไร รักเราจะไม่มีวันตาย ไม่ว่านานเท่าไร หัวใจจะผูกกันไว้ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
โดมปกรณ์ลำค่ะ
นี่มีแบบว่าเป็นติดแม่มณีมาแล้วบอกจ้าจ้านะจ้าจ๋าเนี่ยโอ้โหหล่อก็หล่ออยู่แล้วจะมาอ้อนเลยนะฮะอะไรครับ
พูดถึงแม่วันนี้แม่วันนี้มาแล้วครับพี่มาวันนี้ครับ
ค่ะ
อันนี้คือ
พลอยไม่มา อยากทำบ้างแต่
อันนี้คือเป็นแม่มณีจากทวีภพหรือเป็นแม่มณีจากแก้วหน้าม้าฮะ
ผู้ชายอย่างแกต้องโดนตบ ผู้ชายอย่างคุณต้องโดน
อาจารย์
คนอย่างฉันเนี่ยไม่มีวันชอบคุณหรอก
ไม่ว่าจะนานเท่าไร รักเราจะไม่มีวันตาย
เฮ้ยก็ไปพูดจาให้มันดีๆหน่อยได้ไหม
ฉันจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อแก้แค้นมัน
ไอ้บ้ากามมันจำเราไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ย
คุณคือผู้หญิงคนสุดท้ายในชีวิตผม
ผมชอบพี่ดาวจริงๆครับ
รับรองเจอพี่แล้วจะหนาว
หนุ่มสาวชาวโพลีพลัสไงคุณขาดพวกเขาได้ยังไง
งั้นต้องเชิญมาเลย
อ้าวมาค่ะ
พบกับพระเอกนางเอกหนุ่มสาวชาวโพลีพลัสนะฮะเชิญเลย คุณพอนะครับสวัสดีครับคุณอ้วนรังสิต
พี่ขอกระเถิบน้องๆมาทางนี้ได้ไหมคะ
โอ้คุณสุมาหมดเลยนะฮะคุณกันนะฮะเชิญครับ
นี่ไงน้องชิมน้องชิมยืนข้างพี่ไฮก็ได้ลูกพี่ไฮไม่ลวนลามหนูหรอก
เชิญนะครับเชิญนะครับ
มาเถอะมาเถอะมาตรงนี้ค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
พี่พอไปแน่ๆนะคะเพราะว่าพี่พอเป็นน้องใหม่สุดของโพลีพลัสเลยเพิ่งเซ็นสัญญา
เมื่อวานนี้
เพิ่งเซ็นแล้วสดๆร้อนๆเลยแบบยังทำตัวไม่ค่อยถูกเลยฮะ
คือในวันนั้นทุกท่านที่จะไปหมดเลยคุณอ้วนก็ไป
ไปสิคะ
นะฮะคุณบอลไปหมดนะฮะ
ใช่
ผมเข้าใจนี่คือลูกของโพลีพลัส
ใช่
แต่มีสองคน มาทำไมผมไม่รู้
ไหนอ่ะ
วันนี้ดิ เนี่ยสองคนนี่นี่
สวัสดีค่ะ
นี่เขาหนุ่มสาวโพลีพลัส
มาทำไม
คุณได้ยินผมประกาศเรียกไหมฮะว่าหนุ่มสาวโพลีพลัสพระเอกนางเอกของโพลีพลัส
โอ้เมื่อก่อนผมก็เคยหนุ่มไม่เห็นมีแปลกอะไรเลยฮะพูดอะไร
แล้วคุณเป็นพระเอกหรือเปล่าฮะ
พระเอกครับ
เรื่อง
คุณจะดูไหมล่ะ แต่วันนี้ผมมาลูกศิษย์ผมเขาเตรียมเพลงมาโชว์
เชิญค่ะ
พร้อมนะฮะ
One two three four let's go
Let's go let's go อ่ะ
12 ปีโพลีพลัส
เดี๋ยว
มันลืม
One two three four ไป17 ปีโพลีพลัส กับคุณนิดอรพันธ์17 ปี กับความยิ่งใหญ่ กับคุณนิดอรพันธ์ นักแสดงรับเชิญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเป้สเลอพี่โดมปกรณ์ลำพี่มาออนภาแพนเค้กน้องอ้วนลังสี
เอาละพอ
หมดแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
ของคอนเสิร์ตในวันที่ 8 ตุลาคมนะคะ มีรอบเดียวนะคะ
รอบเดียวค่ะ
ตอนนี้เปิดจองตั๋วหรือยัง
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าใครไม่ได้ดูคราวนี้เนี่ยคงจะต้องรอไปอีกนาน อาจจะเป็น 12 ปีอย่างที่มันร้องก็ได้
ฮะ
เพราะฉะนั้นอย่าพลาดกับคอนเสิร์ตที่มีแค่รอบเดียว
รอบเดียวนะฮะวันเสาร์ที่ 8 ตุลานะฮะ
ซุปตา
1 ทุ่มตรง
ใช่
นะฮะ Impact
ใช่
อารีนาเมืองทองธานี
อ๋อ คือจริงๆ คอนเสิร์ตก็จะมีนักร้องร้องเพลงใช่ไหมคะ แต่ว่าคืออันนี้มันมีเรื่องของนักแสดงและละครเข้ามาปนด้วย มีเนื้อหาคือจะเกี่ยวเนื่องกับทั้งละคร ทั้งเพลง นักแสดงนักร้องนะคะ แล้วก็มีความสนุกก็คือซุปตาขาฮาหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็จะมาช่วยกันผสมปนเปอยู่ในเวทีบนเวทีของเรา ก็หลากรสชาติ ใช่ค่ะ นักแสดงในละครเรื่องนั้น หรือ อาจจะเปลี่ยนเพลงไม่ได้ร้องเพลงในละครเรื่องนั้นก็ได้อันนี้ก็ขอเชิญไปชม
แล้วห่างหายจากครั้งก่อนที่จัด
ชมดาวใช่ไหม 8 ปีค่ะ
ปี เพราะอะไรครั้งนี้ถึงเป็นจุดประกายแล้วก็จัดขึ้นมาอีกครั้งคะ
ก็ เรียนจริงๆก็ นึกอยากจะเหนื่อย <laughs> ไม่หรอกค่ะ จริงๆนึกสนุกคือคิดถึงแฟนๆจริง ๆนะคะ อย่างตอนชมดาวอ่ะยังจำภาพได้ว่าแฟนๆที่เป็นแฟนรายการเรา คือเราได้เห็นปกติพวกเราทำงานเนี่ยเราก็จะ ไม่ได้เห็นว่าใครเป็นแฟนเราบ้าง เราจะไม่ได้เจออย่างเป้เป็นนักร้องเป้จะเจอเห็นแฟนอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะแต่อย่างพวกเราอย่างเงี้ยทำละครอย่างเงี้ย บางทีไม่ทราบว่าใครเป็นคนดูของเราบ้าง แต่พอเราจัดอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นเลยล่ะค่ะว่า คนดูของเรานะนี่นะเป็นอย่างนี้นะอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะเจอแฟนๆนะคะแล้วก็บังเอิญว่าละคร ช่วงหลังๆนี้ แฟนๆชอบ เพลงก็เพราะ เพลงพี่โดมเพลงปานพี่เป้มีเปล่าเพลง <laughs> นะคะ ทุกคนรักตัวละครด้วยรัก เพลงด้วย ก็เลยอยากจะสร้าง งานนี้ขึ้นมาให้ได้สนุกกันนะคะ
ถามทางแพนบ้างนี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ได้ขึ้นคอนเสิร์ต
จริงๆ ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ แต่ว่าก็เป็นครั้งแรกกับ Polyplus กับความพิเศษแบบนี้นะคะ ก็มีอะไรมากมายที่แบบพิเศษสุดๆ จริง ๆ ค่ะ
จริงๆ คือแบบ 17 ปีใช่ไหมคะ แล้วก็คัดมา 7 เรื่องแบบที่อยู่ในใจคนจริงๆ ใจแฟนๆ จริง ๆ ก็มีการโหวตมาบ้าง แฟนๆ จะโหวตมาว่าใช่ค่ะ ก็ทำกันภายใน ว่าถ้าคุณคิดถึงละครโพลีพลัสคุณนึกถึงเรื่องอะไร เขาก็จะหาแล้วก็นึกถึงเพลงนึกถึงเพลงอะไร เราก็สำรวจมาเหมือนกัน แล้วก็เลย ค่ะ
หลายๆคนลุ้นว่าพระเอกนางเอกนี่จะขึ้นเวทีกันทุกคนเลยหรือเปล่า
ก็จริง ๆ ก็ต้องเรียนว่าค่อนข้างลำบาก เพราะว่าอย่างที่บอกซุปตาจริง ๆ แต่ละท่านแบบ ขอคิวมาได้แบบเราจะพยายามให้ครบที่สุดนะคะแต่ว่าก็เข้าใจว่าอย่างน้องโดมนี่ยังต้องทิ้งงานมาเพื่องานนี้ พี่เป้นี่ล็อกคอพี่แพนนี่ล็อกคอปานก็ขอกันแบบ ก็เลยว่ามีชินที่ว่างใช่ไหมจ๊ะ ชินเขาพูดเล่น ไม่ใช่ ชินเขาเล่นมุกไว้ไม่คนนี้ request ไปเพราะว่า ความสามารถของเขาว่าอยากจะให้ขึ้นมาอยู่บนเวทีของเราซึ่งมีอะไรก็เดี๋ยวไปดูค่ะ โอ้ไม่ละค่ะขออยู่ข้างหลังดีกว่า เตรียมงานค่ะเตรียมงาน คงไม่ คิดว่าไม่เซอร์ไพรส์นะคะเพราะใครมาเราก็บอกหมดอยู่แล้วแต่ทุกท่านจะขึ้นไปทำอะไรบนนั้นมากกว่า
หลายๆคนจะสลับคู่ไหมคะจะมีสลับคู่มีปะทะหรือว่ามีอะไร
ไปลุ้นก็ไปลุ้นสคริปต์ยังไม่ออกนี่ที่มานี่ ยังไม่รู้เลยนะว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ใช่เดี๋ยวต้องถามก่อนว่า happy หรือเปล่าที่จะทำอะไรอย่างนี้ค่ะ เยอะมากค่ะ กำลังต่อค่า
จำนวนสปอนเซอร์ครับ
กำลังต่อค่าตัวซุปตาอยู่ถ้าต่อได้เยอะก็
แล้วราคาบัตรออกหรือยังคะว่าจะ rate ไหนบ้าง
ค่ะมีแล้วค่ะ 2,500 2,000 เหมือนบัตรคอนเสิร์ตทั่วไปนะคะแต่ของเราจัดเต็ม <laughs> Impact ค่ะ Impact ค่ะค่ะ ก็ฝากด้วยคงจะ เป็นความสนุกที่กันเองนะคะขอเน้นว่ากันเองเพราะว่า ซุปตาที่มานี่ก็คือผู้ที่ร่วมงานกับเราคุ้นเคยคงจะมีความกันเองนะคะแล้วก็บรรยากาศคงกันเองแล้วก็แฟนๆที่มาก็เชื่อว่าคงเป็นแฟนละครและ แฟนๆของผู้ร่วมงานทุกท่านแล้วก็เป็นแฟนโพลีพลัสเพราะฉะนั้นเชื่อได้ว่าเป็นคนกันเองเพราะฉะนั้นบรรยากาศคงเป็นกันเองแต่ว่างานทำเต็มที่ ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ